ฮัลโหลสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Puifaii day กันเดียวนะคะก็มันเป็นเรื่องที่นะคะ เกี่ยวกับ นะคะแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ไปเรียนมาหรือว่าจะเกี่ยวกับไปเรียนมหาลัยวันที่13นะคะซึ่งอาจจะว่าไปเรียนมหาลัยแต่ว่านอกจากนี้มีความใส่ตานะคะ นอกจากนี้นะคะ ซึ่งไปเรียนมหาลัยแล้วนะคะควรจะเป็นทำวิดีโอ แล้วก็ทำคลิป แล้วก็ทำ YouTube ตัดต่อวิดีโอประมาณนี้แต่ว่า ทำเนี้ยก็คือ อ่านข่าวแล้วก็จัดรายการประมาณเนี้ยคือว่า เล่นหาสถานการณ์แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับไปเรียนมหาลัยวันที่ 13 แล้วอาจจะเป็นเกี่ยวกับอ่านข่าวจะหนูทำอะไรมาวันนี้ก็คืออ่านข่าว แล้วก็ทำ YouTube ไปดูกันเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นซึ่งอ่านข่าวก่อนกันเลยว่า อ่านข่าวพยากรณ์อากาศว่าคือตอนนี้กับ ข่าวพยากรณ์อากาศคือฝนฟ้าคะนองจากว่าแห่งแรกประเทศไทย ซึ่งข่าวจากว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกสุกว่าไป อีกด้วยค่ะ ซึ่งบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมยืนยันความคำสั่งว่าและการที่ด้วยใช้บันเทิงก็คือข่าวเล่นไลฟ์สดว่าก็คือก่อเกิดเหตุด้วยหลายทำลายจิตใจมากขึ้นว่าจะเกิดขึ้นจากทางข่าวด้วย แล้วต่อไปนะคะอาจจะเป็นทำวิดีโอทำ YouTube กันดีกว่าเนาะมาดูที่ทำ YouTube วิธีการทำ YouTube กันต่อกันดีกว่านะ อาจจะเป็นกดที่การให้กดไปที่ ครับครูคัดครูกันดีกว่าครับครูจะเป็นเรื่องนี้ก็จะว่าคือการใช้ตัดต่อแต่ว่า มันไปกดผิดกันด้วยว่าเป็นจีกดค้างไว้ด้วยเนาะ แสดงว่ามันเป็นที่จัดว่ามันเป็นที่สามารถติดการตัดต่อวิดีโอได้ ซึ่งอาจจะเป็นเวลากี่นาทีสักกี่นาทีเท่าไหร่ว่ารู้สึกจะไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ก็คือ กดไปที่ ข้าวเอ๋ไปด้วยได้แต่ว่าไปด้วยอย่างล่างแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะกดไปที่ คาบครูกันดีกว่า คาบครูกันดีกว่า ครูกันดีกว่าแต่ว่าเป็นการใช้ โปรเจกต์ใหม่ก็คือการใช้สัตว์ด้วยว่าจะเป็นไลฟ์วิดีโอด้วยว่าที่จะด้วยก็คือการใช้ลงภาษาด้วยว่าอาจจะใช้ลงวิดีโอด้วยว่ามันเป็นเรื่องกัน กดไปที่ สร้างวิดีโอก่อนเนาะ ซึ่งว่าอาจจะสร้างวิดีโอด้วยว่ากดเริ่มจุดเริ่มต้นนี้กดตรงนี้ใช้ระดับด้วยว่าแต่ชีวิตนี้ก็คือสิ่งเพิ่มขึ้นด้วยนะ
พรุ่งนี้อย่าลืมนะเอกสารการสอบปริ้นเสร็จใส่ซองแดง
ก็นี่การใช้ตัดต่อวิดีโอได้ด้วยทำ YouTube ได้ เนี่ยที่ก็จะว่าด้วยอย่างไรนะคะนอกจากนี้การใช้ตัดต่อวิดีโอสัตว์ด้วยว่าก็คือตัดมีใช้วิดีโอทำ YouTube ด้วยแสดงว่า บล็อกด้วยเนาะมีบล็อกด้วยเนาะ ไปด้วยแล้วกันเนาะวิดีโอนี้ก็คือที่หนูร้องเพลงนะจะว่าที่หนูทำยูทูบเบอร์ทำรีวิวทำฉัดด้วยว่าทำลักษณะที่นิสัยแต่ว่า ล็อกด้วยว่าจะเป็นว่าที่เรื่องจริงว่าการไม่ธรรมดาซึ่งว่าซื้อไปด้วยซึ่ง อาจจะแปลงความผ่านไปด้วยว่าก็คือทำวิดีโอสร้าง ด้วยนะนี่ไง เพราะว่าจะไปใส่กันด้วยว่าด้วยนะจากลูกใช้ก็ จะสร้างวิดีโอซึ่งทำด้วยเนาะเพราะว่าเป็นลักษณะได้ไหมคะ เอาล่ะกดไปที่ แอป YouTube ก่อนกันดีกว่ากดไปที่เข้าไปที่ YouTube ก่อนกันดีกว่าเนาะอาจจะเป็นเกี่ยวกับช่องอะไรนะคะ จะเป็นช่อง Puifaii day นะคะ แต่ว่า Puifaii day ตรงนี้ก็บอกว่ากดผิด แต่ว่าจะไม่ได้ก็คือส่งไปด้วยว่ากดที่ Puifaii day นะคะ ก็คือช่อง Puifaii day นะคะแต่ว่ามีคนทำวิดีโอ 1,600 กว่าคนเลย1,000เอฟอร์ดเนี่ย1,600วิดีโอแล้วนะคะแต่ว่ากดดูที่วิดีโอก็คือ แต่ว่าวิดีโอด้วยเนาะที่มีใช้จริงด้วยนะคือจะด้วย แต่ว่า
ต่อมานะคะมาดูที่
มีทำวิดีโอด้วยสุด
เพชรตุ๊กดาวตัวหนึ่งนะคะที่เป็นดาวตัวนี้นะคะเป็น5 คู่ 121นะคะ
ตัวด้วยเนาะเอาว่าวิดีโอดูนี้ก็คือจริงเนาะ นี้ก็คือ
ก็และใช้ทางปูซีริกา
มี วิดีโอสีด้วยนะคะทำได้ดีด้วยช่อง Puifaii day หนูทำวิดีโอคลิปรีวิวโรงเรียนด้วยนะ
ก็ 5 ด้วยก็คือต้องติด 20 อยู่เลยเนาะ แต่ว่ามาตะเกียบได้มากด้วยนะคะแต่ว่า
อย่าเป็นยังไงบ้างนะส่งมาด้วย
ลากเธอก็
หน้าตาก็ถือว่ามันเป็นด้วยเจ็บใจด้วยนะมาดูทุกช่องมาดูวิดีโอหนึ่งก็คือนี้ก็จะว่ากดตรงนี้จะว่าตรงนี้ก็คือวิดีโอนี้ จะว่า แล้วว่า แต่ว่า นี้ก็จะว่าก็คือจะว่าการใช้วิดีโอก็คือมีพันวิดีโอเลยเนาะครบแล้วมีคนติดตามมาเยอะเลยนะคะโอ้มีคนติดตามมาเยอะเลยเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าประสบความสำเร็จว่ามีความฝันทำยูทูบเบอร์ก็ได้ดูวิดีโอจะเป็นพันวิดีโอแล้วเนาะหมื่นล้านก็คนติดตามด้วยนะจ๊ะของเราซึ่งว่ามันเป็นรู้สึกก็จะเป็นช่องนี้มีวิดีโอกันนี้ ว่าจะไม่ว่าเลยเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่ามาด้วยว่าจะเป็นยังไงค่ะซึ่งหลังจากนี้ทำวิดีโอทำ YouTube ก็คือว่าลักษณะแบบไหนบ้างก็คือใช้วิดีโอก็สามารถตรงที่ข้างจอก็คือว่าลักษณะตรงไหนด้วยได้แต่ว่าก็เป็นที่ก็มีวิดีโอนี้ก็คือทา challenge ก็ทาที่บ้านทาที่โรงเรียนทาที่ห้างที่หาทาที่ตลาดทาที่มหาลัยของเราแต่ว่า มันเป็นเรื่องลักษณะไหนว่ามันจะเป็นจริงด้วย <laughs> หนูตรงนี้เลยนะแต่ว่า มีคนหลายคนมีคนทำวิดีโอตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะนี่ไงเพราะว่าพอทำวิดีโอแล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องกดดันเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะนี้ก็คือได้ยังไงแน่นอนค่ะซึ่งต่อมาด้วยค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นนักจัดรายการก็คือว่าหนูจะจัดรายการที่ทำช่องยูทูบเบอร์ก็ได้แล้วว่าจัดรายการก็คือแสงสีอลังการมากจัดรายการพอจะเป็นเพราะว่าหนูคือแสดงว่า ใฝ่ฝันหนูอยากจะเป็นดารานักแสดงก็คือจะเป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกรประมาณนี้คือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ทำอะไรทำได้หนูทำได้ทุกอย่างก็คือ จะเป็นดารานักแสดงก็ พิธีกรผู้ประกาศข่าวประมาณนี้ซึ่งว่ามันเป็นยังไงด้วยค่ะต่อมานะคะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพที่เขา จะรู้กันดีกว่าเนาะแต่ว่าคนลักษณะด้วยว่าคนละแบบกันด้วยว่าจะเป็นที่เรื่องราวเกี่ยวกับวิชาไหนบ้างนะแต่ว่า เป็นสื่อสารกันด้วยว่าจะเป็นการวิชาธุรกิจด้วยเนาะแต่ว่ามันมีหลายธุรกิจเลยแต่ว่าลากด้วยนี่ ไง นะคะ ด้วย แบ่งมาด้วยนะคะที่การตลาดด้วยเนาะจะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตลาด นี่ไงวิชาหลักก็คือจริงไหมไม่จริงนะคะแต่ว่ามันเป็นรูปร่างจะ อ่านหัวข้อหัวเขียนคาสะด้วยว่าจะใช้เรื่องราวด้วยว่าตะกี้จะว่ามีโอซี กันหมดแล้วใช่ไหมนะเพราะว่าจะเป็นด้วยสรุปแล้วจริงๆด้วยก็คือว่าใช้ลักษณะด้วยว่าจริงด้วยได้อย่างไรคะปิดท้ายกันด้วยนะคะกดคือจะว่าลักษณะที่จะไปกดที่ Canva กดที่ Canva ก่อนกันดีกว่าเนาะแต่ว่าลักษณะนี้กดที่ Canva มีทำอะไรก็ได้ทำโปรทำไฟล์แต่ว่าทำโปรไฟล์ก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นรู้สึกทำด้วยว่า ซึ่งระดับประทับใจว่าก็คือ ประทับใจอยู่ตรงนี้ก็คือทำอะไรบ้างทำโปรไฟล์ก็ดีด้วยคือศิลปินลูกทุ่งเนาะของอีซีแนลนู้นก็ดีว่า ซึ่งด้วยว่า เราจะเคยทำโปรไฟล์เป็นบางทีแต่ว่าเป็นทำโปรไฟล์ซึ่งเราจะว่ากดไปที่โปรไฟล์ก็คือจะเป็นลักษณะนี้ลักษณะกดตรงที่ เส้นโค้งไปก่อนแล้วกันเนาะแต่ว่ารูปร่างทำโปรไฟล์กันดีว่าโอ้โหทำลายมือเลยนะคะว่า โอ้มีเยอะด้วยเนาะ มีเยอะเยอะแยะอะไรมากมายเลยนี่ จะว่ามีโปรไฟล์ด้วยว่าเป็นได้อย่างไรด้วยว่าความสามารถและความสามารถพิเศษของเราซึ่งเราจะทำได้อย่างไรคะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเพื่อว่าไปเรียนมหาลัยวันที่ 13 นะคะ ซึ่งแต่ว่าวันที่ 13 วันนี้วันที่ 13 เราจะว่ามันเป็นเรื่องที่ของสำคัญเรื่องทำ YouTube ทำวิดีโอทำคลิปตัดต่อวิดีโอ แล้วก็อ่านข่าวก็นักจัดรายการประมาณนี้ซึ่งเพราะว่า เป็นค่าใจนะว่าจัดรายการซึ่งจะพูดเลยฮ่าฮ่าฮ่าแบบว่ามันจะด้วยว่าพิเศษได้อย่างไรค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะอย่าลืมติดตามกดติดตามด้วยนะคะให้กำลังใจด้วยนะคะกด subscribe กดกระดิ่งนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะ ให้ติดตามด้วยนะจ๊ะแปลว่ามันเป็นเหล่าครูด้วยฝากแต่ว่ามันเป็นจริงได้ทั้งหลาย เสือหลายดอกเพราะอินซีน้องอินซีได้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัดไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ